ผมระบอกเกี่ยวกับระบบรถเบื้องต้นก่อนนะครับ <coughs> ตัวสีแดงตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์เครื่องเสียง สีแดงตัวนี้ครับ แป๊บนึง เปิด นี่ นะครับ พี่นั่นพี่ก็ เชื่อมบลูทูธ พี่ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลยโทรศัพท์เราเชื่อมนะครับ พอเลิกใช้พี่ก็ปิด กดแชร์เป็น พวกระบบ แล้วพี่ก็ปิดสวิตช์ ตัวถัดมาตัวที่ส้มจะเป็นสปอตไลท์สองล่าง
สอง
สองข้างด้านข้างเราเนี่ย
ข้างๆรถ
ข้างรถเราเนี่ยนะครับข้างรถกระท้าย แต่ถ้าพี่ไม่ใช้ตัวนี้ พี่ใส่เกียร์ถอยมันก็ติด
ครับ
ตัวถัดมาตัวนี้จะเป็น PTO ยิงดำหรือเกียร์ฝาก นี่ครับ แต่ถ้าเกิดเราขึ้นก็คือ เราจะยิงยก control ขึ้นก่อนก็ได้ครับ ยก control ขึ้นก็ได้เหยียบคลัตช์ยิง
ถ้าเราหยุด
หยุดก็เหยียบแล้วก็ปลด
นี่มันก็ไม่ขึ้นแล้ว
ก็หยุด ใช่มันก็หยุดอย่างเงี้ยเหยียบแล้วก็ปลดมันก็อยู่อย่างงี้ ถ้าเราจะขึ้นต่อเราก็เหยียบแล้วก็ยิง เหยียบครับ นั่นเอง ครับ
แล้วถ้ามันสุดนะครับ
ถ้ามาสุดอย่างนี้ พอมาสุดเราก็เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์แล้วก็ปลด
มัน เตือนเราไหม
ไม่เจอหรอกครับพี่ดูอันนี้อย่างเดียว ว่าดำมันสุด อันนี้สุดเหยียบคลัตช์แล้วก็ปลด มันก็หยุดเวลาลงก็ลงได้เลย
ตามมือเรา
ใช่ดำจะช้าจะไวอยู่ที่มือเรา นี่แหละไม่ต้องไวก็ได้ แต่เวลาก้อนทึ่งมันจะมีเบรกก้อนหนึ่งจังหวะปึ๊บนี่แหละ เบรกก้อนอยู่แหละ ช็อปเบรก ดึงเอา5ตัว ไฟพามาก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นแต่ลมแต่ไฟฟ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แยก
ครับ
ถัดมาตัวนี้เป็นเก็บค่าไฟฟ้าด้านซ้ายมือ เนี่ย ถ้าพี่มีเหตุต้องใช้ประจำให้ถอดนาซาบานในเนี่ยออก บานนอกไม่ต้องถอดครับบานในเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเวลามันเก็บมามันจะมาติดหน้ารถเรา
อ๋อมันชนนี่เลยครับ
ใช่ไอบานเล็กๆเรานี่แหละครับ
อ่า
ไอบานกลมไม่เกี่ยวไอบานกลมไม่เกี่ยวไอบานกลมไม่ถึงแต่ไอบานเล็กนี่ติด
ติดหมดสี่บาน แต่สี่บานนี่คือติดเลย
แน่เนี่ย3-4 บานล่างเนี่ยพี่
ครับ
ก็ ตัวถัดมาขวามือสุด ตัวนี้เป็นชุดเราไฟหลังคาด้านบน ไอเนี่ยครับชุดดาวตัวนี้
ติดบานครับ
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟในเก้ง ถ้าพี่ไม่ใช้นี่พี่กดนี่ก็เหมือนกัน มันใช้มันแยกได้2ตัว ตัวถัดมาตัวนี้เป็นตัวตัดสตาร์ท นี่
ตัวไหนครับ
กดตัวแดง
อ๋อ
เนี่ย ทุกอย่างระบบใช้ได้หมด แต่รถพี่สตาร์ทไม่ได้ เขาเรียกตัวตัดสตาร์ท พี่กดเปิดมาเลย รถพี่สตาร์ทได้ทันที เก็บไว้เวลากลางคืนก็ได้ครับ เนี่ยตัวนี้ เก็บไว้เวลาพี่จอด
ครับ
หรือว่าอะไรกลางคืนเพื่อโจรขโมยมันมีลูกกุญแจมางัดพี่ได้แต่มันสตาร์ทรถพี่ไม่ได้เก็บไปรอ นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์โทร เบอร์กำนัน อันนี้อาจารย์ผมไม่อยู่แหละ อันนี้เบอร์โทรช่าง อันนี้เบอร์โทรผมลงท้ายด้วย3117มีปัญหาเกี่ยวกับระบบรถโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นช่างแอร์กับเครื่องเสียงเกี่ยวกับระบบแอร์แอร์ไม่เย็นเครื่องเสียงไม่ดังโทรหาช่างเพชร เป็นเบอร์เข้า ถ้าระบบไฟก็ช่างตี้เดี๋ยวเข้ามา เกี่ยวโทรไปแจ้งแล้วเรื่อง เกณฑ์น้ำมันเกณฑ์ความร้อนนะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรเข้าซ่องเบอร์เบอร์ร้านกับเบอร์มือถือเขา เดี๋ยวเชิญด้านล่างครับ ในเวลาพี่ไปบรรทุกสักประมาณ10 เที่ยว20 เที่ยวกำลังคารถหนักเลยครับพี่ช่วย กดสแลกนี้มาอีกทีหนึง น็อตตัวล่างนะครับเนี่ยสแลกสองตัวนี้
ครับ
สายขวาหน้าล่าง กดไม่หมดเลยกำลังคารถหนักเลยนะครับเพราะว่าวันนั้นที่เราไปเทสมาวันนั้นผมมากวดพี่ไปรอบนึงแหละแต่ราคารถหนัก
ครับ
ผมกลัวมันร่วมถ้ามันยังไม่แน่นเดียว สะดือแนบมันขาดเดี๋ยวช่วงล้อมันจะหายมันจะโยกได้ แล้วก็ใส่กรองอากาศ อันนี้ครับ นี่เป็นไส้กรองไม้ เนี่ยเชิญด้านนี้ครับ อันนี้ อันนี้เป็นชุดประแจประจำรถ แม่แรงบล็อกขั้นล้อแล้วก็ชุดประแจประจำรถชุดประแจเนี้ยพี่จะติดไว้ในรถก่อนนะ อันนี้ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ผมไปย้ายเขาผมจะต้องมีเอาลูกกุญแจเบอร์ 10มันถอดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยเลยพี่ไม่เข้าใจก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้เลยนะครับ